ครับอ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ ผมก็อ่ามี สินค้าแนะนำนะครับ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ อันนี้สั่งมาใช้เอง นี่นะครับ เป็น power bank นะครับ ของ Eloop นะครับอ่าอันนี้เขียนว่าน่าจะเขียนว่า Orsen หรืออะไรน่าน่าจะถูกนะ เป็น power bank ที่มีความจุนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ นี่นะครับ ตัว power bank ตัว power bank นะครับ ก็จะมีตัวช่อง ยู เอส บี สองช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่อง micro ยู เอส บี นะครับ สำหรับชาร์จไฟเข้า power bank นะครับ กับช่องที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จะมีไฟขึ้น ของในกล่องนะครับ ก็ นี่จะเป็นตัวกล่องมาเลย ก็จะมีจริงๆจะมีตัวคู่มือนะครับ คู่มือ มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็น อ่า ยู เอส บี นะครับ อีกด้านจะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สิ่ง สิ่งที่แถมมานะครับ ในกล่องนะครับ นอกจากคู่มือแล้วครับ ก็จะมี สายชาร์จ มีถุงนะครับ ถุงสำหรับใส่ power bank นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ใน ได้มาในราคา สามร้อย สามร้อย นิดๆนะครับ ประมาณ สามร้อย <coughs> ประมาณ สามร้อยสิบเก้า หรือ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนี่แหละครับ ตัวนี้จะเป็นตัว อี สี่สิบเอ็ด นะครับ อี สิบเอ็ด เป็น power bank ตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้ มีบาร์โค้ด มีอะไรพร้อมนะครับ เมื่อผมเอามาเทียบกับตัว อันนี้ตัว หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวสีขาว อันนี้เป็นตัว อี สิบสี่ นะครับ อี สิบสี่ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ก็ขนาดจะใหญ่กว่า พอสมควร สำหรับใครนะครับที่หา power bank นะครับ พกพาง่ายๆก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ ราคาประหยัดไม่แพง ลองสั่งมาใช้ดูได้นะครับก็ช่อง ยู เอส บี output นะครับ ก็มีนี่นะครับ เห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ยู เอส บี output นะครับ ก็ สองจุดห้า โวลต์นะครับ กับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ มีสองช่องนะครับขออภัยครับ อ่า เป็น ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับ ทั้ง output หนึ่ง และสอง นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวชาร์จไฟเข้านะครับ ก็เป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ได้ทั้ง Micro ยู เอส บี แล้วก็ Type C เหมือนกันครับ